ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสองสลึง เป็นศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรประจำตำบลสองสลึงจังหวัดระยอง โดยผ่านปราชญ์ชาวบ้านผู้ที่มีความเชี่ยวชาญ อย่างคุณลุงสมศักดิ์เครือวัลย์ ที่ทำหน้าที่ในการดูแลกิจกรรมต่างๆภายในศูนย์นี้ ให้กลายเป็นสถานที่ศึกษาดูงาน ให้ความรู้เกี่ยวกับการทำเกษตรอินทรีย์ ฝึกอบรมถ่ายทอดองค์ความรู้บนพื้นฐานเศรษฐกิจพอเพียงให้กับเกษตรกรในชุมชนและบุคคลที่สนใจมาเรียนรู้และศึกษาดูงาน
ประเทศไทยมันเป็นประเทศการเกษตร โดยมาก ลูกเต้าของชาวสวน ชาวนาชาวไร่ทั้งนั้นที่ไปเรียนอยู่ในเมืองต่างๆพอเรียนเสร็จแล้วกลับบ้านไม่ถูก พอกลับบ้านไม่ถูกไปหางานทำก็ไม่มีงานทำในที่สุดก็เจอปัญหาว่าตกงาน และตกงานจะหางานทำไม่ใช่เรื่องง่ายเรื่องยากเพราะงานทุกวันนี้มันหายาก พวกเราเล็งเห็นเรื่องนี้ว่าเอ๊ะถ้าสมมติปีมันมีคนจบและตกงานปีมันมีคนจบและตกงานเท่าหลายหลายปีแน่นอนคนตกงานจะเต็มประเทศ แต่คนตกงานเหล่านั้นมีที่ทั้งนั้นเนี่ยส่วนใหญ่จะมีที่เพราะเป็นลูกของชาวไร่ชาวนา ก็เลยตัดสินใจว่าเอางี้ดีกว่า ถ้าการศึกษาในระบบนั้น มันอาจจะพลาดไป ก็มาทำการศึกษาในระบบนี้ดีกว่าซึ่งผมทำมาก็ตัวเองจนสำเร็จ สำเร็จจากการเป็นหนี้เป็นสินมากมายมหาศาล แล้วผลสุดท้ายก็มาเอาตัวรอดไอ้แค่เรื่องง่ายๆซึ่งอยู่ในพระราชดำรัสพระราชดำริขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งสิ้น และวันนี้พระราชดำรัสพระราชดำริต่างๆเหล่านั้นมาอยู่ในนี่ทั้งหมดเป้าหมายของการจัดตั้งศูนย์ก็เพื่อถ่ายทอดความรู้ซึ่งไม่ต้องถ่ายทอดถึง สี่ห้า ปี แค่สี่คืนห้าวันที่ทางกระทรวงเกษตรตั้งมานี่แหละแค่นี้เชื่อไหมคนที่ฝึกอบรมไปจากเนี่ย สี่คืนห้าวันจากไม่รู้อะไรเลยหรือจากรู้ไอ้เรื่องผิดๆนะพอมาที่นี่สี่คืนห้าวันเขากลับไปทำ ทำประสบผลสำเร็จเกินครึ่งนะ ซึ่งวันนี้กระทรวงเกษตรตามไปแล้วไปดูแล้วและบุคคลเหล่านั้นประสบความสำเร็จจริงๆครับนั่นคือเป้าหมายในการตั้งศูนย์นี้ขึ้นมาเรื่องหลักๆที่มีอยู่ในที่นี้นะ ประมาณสักสิบเรื่องมั้ง สิบเรื่องนี่แบ่งออกเป็นสี่กลุ่มงานนะ กลุ่มงานแรกก็เรื่องของแนวคิด เพราะวันนี้ทุกคน รู้ทั้งนั้นแหละเพราะเรียนมาสูงๆทั้งนั้นแต่มันมีที่เป็นภาษิตที่เขาว่าความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดมันมีอยู่รู้มากแต่ทำไม่ได้เอาตัวไม่รอดจริงๆไอ้ความรู้ต่างๆเหล่านั้นคือเรื่องของแนวคิดเพราะเขาคิดไม่ถูกไง รู้แต่คิดไม่เป็น ก็เลยมาปรับเรื่องของแนวคิดไอ้เรื่องของแนวคิดในที่นี้ที่มีในฐานแรกต้องมีต้นแบบด้วยนะใส่แนวคิดแล้วก็ชี้ให้ดูต้นแบบกลุ่มงานแรกคือแนวคิดและต้นแบบ ซึ่งกลุ่มงานที่สองก็เรื่องของปัจจัยการผลิต ซึ่งส่วนใหญ่พี่น้องที่มาจากจากภาคการเกษตรเนี่ยไปเรียนอะไรมาก็ช่างแต่ตอนจะกลับบ้านเนี่ย บ้านเขามีดินเนี่ยเขาต้องไปเขาแน่นอนเขาต้องทำการเกษตรซึ่งมันลงทุนน้อยที่น้อยที่สุดเพราะเขามีดินอยู่แล้ว และการที่จะทำการเกษตรถ้าทำปุ๋ยไม่เป็น ถ้าไม่รู้เรื่องดิน แน่นอนอยู่แล้วทำยังไงก็ขาดทุน กลุ่มงานที่สองก็เรื่องของการปรับปรุงบำรุงดินหรือการทำปุ๋ยสูตรต่างๆในกลุ่มของปัจจัยการผลิตนั่นแหละ ซึ่งปุ๋ยในที่นี้มีประมาณสักห้าฐานนะ ในกลุ่มของปุ๋ยมีห้าฐาน ฐานที่หนึ่ง ก็ซึ่งกระทรวงเกษตรกรมพัฒนาที่ดินหลายๆกรมที่สอนกันอยู่เรื่องของปุ๋ยหมัก ปุ๋ยน้ำนั่นแหละคือปุ๋ยฐานที่หนึ่ง ซึ่งทุกคนทำเป็นทั้งนั้นแหละแต่ใช้ไม่เป็นนะ บางทีก็ไม่ได้ผล เพราะทำเป็นใช้ไม่เป็น ใช้ไม่เป็นทำเป็นพวกนี้ก็ไม่ได้ผลทั้งนั้นเราก็สอนเรื่องนี้ให้เป็นจริงเป็นจังว่าปุ๋ยน้ำทำอย่างนี้ปุ๋ยหมักทำอย่างนี้เอาให้ดูกันอย่างจริงๆจังๆเลยในสูตรของกรมพัฒนาที่ดินของกระทรวงเกษตร แล้วมาอีกตัวหนึ่ง วันนี้เกษตรกรยังมีสัตว์เลี้ยงอยู่เช่นหมู ก็เอาหมูมาทำปุ๋ยเขาเรียกว่าหมูหลุม กลุ่มงานของหมูหลุมเนี่ยหมูหนึ่งคู่สามารถผลิตปุ๋ยได้สิบตันต่อหนึ่งปีเฉพาะคู่เดียวนะ และได้ลูกหมูอีกสองครอกซึ่งกำไรก็กำไรทั้งนั้นเลย และสิ่งที่เอาใส่ไปในคอกหมูอ่ะ หมูไม่มีกลิ่น หมูไม่มีแมงวัน เอาขี้เลื่อยใส่ไปบ้างเอาฟางใส่ไปบ้างเอาแกลบใส่ไปบ้างหรือเศษวัชพืชใส่ไปบ้างในคอกหมูนะครับ โดยอัตราส่วนหนึ่งต่อสี่ ขี้หนึ่งใส่อินทรีย์วัตถุเข้าไปสี่ก็เท่ากับปุ๋ยหมักนั่นแหละ วิธีทำปุ๋ยหมักแบบให้สัตว์ทำเราไม่ต้องไปทำอ่ะพอใส่เข้าไปเขากินเสร็จเขาเขี่ยเสร็จเขาขี้เขาก็เคล้าไปเสร็จเยี่ยวให้เสร็จผลสุดท้าย บำบัด ทำปุ๋ยให้เราเสร็จโดยที่ไม่มีกลิ่นไม่มีวันก็เอาพอดสองของกรมพัฒนาที่ดินใส่เข้าไปทำเป็นปุ๋ยน้ำใส่เข้าไปก็ไม่มีแมงวันไม่มีกลิ่นเรื่องของหมูหลุม อีกฐานหนึ่งก็เรื่องของควายหลุม ซึ่งตอนนี้งัวควายที่อยู่ตามท้องไร่ท้องนาไปขี้เอาขี้ไปขายไปขี้เอาขี้ไปขาย ไม่ได้ประโยชน์ ซึ่งได้น้อยมากเพราะควายงัวมันขี้วันประมาณ เจ็ดแปดกองนั่นเนี่ยมันจะได้ไม่กี่บาทหรอก แต่ถ้าเอามาใส่หลุมผมทำคอกไว้ฮะ ควายหนึ่งตัวสามารถผลิตปุ๋ยได้สิบตันอย่างน้อยเจ็ดตันต่อหนึ่งปีเฉพาะควายหนึ่งตัว งัวหนึ่งตัวก็ผลิตปุ๋ยได้เจ็ดตันถึงสิบตันต่อหนึ่งปีที่นี่ทำให้ดูหมดเพราะปศุสัตว์เอางัวเอาควายมาให้ลอง เอางัวเอาควายมาให้เราที่นี่นะกรมปศุสัตว์เนี่ยให้ผมลองทำปุ๋ยให้ดูแล้วตอนนี้ทำได้ผลแล้ว ในคอกงัวคอกควายก็ไม่มีสัตว์ไม่มีกลิ่นไม่มีแมงวันอยู่กันแบบง่ายๆนะครับ ซึ่งผลประโยชน์ที่ได้จากตรงนี้เกินกว่าที่เราคิดโดยซ้ำนั่นคือฐานของปุ๋ยนะครับ หรือยังมีปุ๋ย เรื่องของปุ๋ยหลุม ขุดบ่อไว้โคนกอไผ่เอาใบไผ่มาใส่ใส่ใส่เขาเอาน้ำหมักไปลาดลาดเขามันก็เป็นปุ๋ยขึ้นมาอีก อีกกลุ่มงานหนึ่งกลุ่มงานที่สามก็เรื่องของป่า เรื่องป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างก็อยู่ในพระราชดำรัสอีกนะในป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างให้ถอดรหัสป่าออกมาทีละอย่าง ป่าอย่างที่หนึ่ง นึกอยากกินอะไรให้ปลูกไอ้นั่น แต่ทุกวันนี้คนอยากกินอะไรอยากกินมะเขือซื้อมะเขืออยากกินพริกซื้อพริกแต่ พอมาถึงเราเราบอกถ้าอยากกินมะเขือก็ลองปลูกมะเขือ อยากกินพริกก็ลองปลูกพริกเนี่ยนั่นคือป่าอย่างที่หนึ่งป่ากินได้ ครับอยู่ในพระราชดำรัสป่ากินได้อยากกินแล้วให้ปลูก ส่วนป่าอย่างที่สองเป็นป่าไม้โตเร็ว ซึ่งโลกมันร้อนภัยธรรมชาติที่กำลังมาเพราะโลกไม่มีป่า ก็ไปหาไม้ที่มันโตเร็วมาทดแทนไอ้ป่าที่มันเสื่อมโทรมไปแล้วและข้อสำคัญป่าไม้โตเร็วสามารถทดแทนพลังงานได้ ก็อยู่ในกลุ่มของป่าพลังงานเช่นไผ่เอามาเผาถ่านปาล์มเอามาทำน้ำมันสบู่ทำเอามาทำน้ำมันเนี่ยกลุ่มป่าโตเร็วทั้งนั้นเลย ครับ กลุ่มป่ากลุ่มที่สามก็เรียกป่าเศรษฐกิจ ที่เห็นเนี่ยข้างๆผมเนี่ยตะเคียนยางนามะค่าประดู่ไม้สักพวกเนี้ยปลูกแซมๆเอาไว้ในหนึ่งไร่มันได้ถึงร้อยต้น ไร่ปลูกได้ร้อยต้นเนี่ยผมปลูกไว้ในสวนขนุนผมเนี่ย ปลูกไว้ในสวนทุเรียน นับไปนับมาแล้วไร่ได้ร้อยต้นจริงๆ เพราะสองวาใส่ไปต้นสองวาใส่ไปต้น ไร่ก็ได้ร้อยต้น แล้วในร้อยต้นเนี่ยถ้าลองกินป่ากินได้ใช้ป่าใช้สอยไปสักสิบห้าปี ไอ้ไม้ยางนาไม้มะค่าไม้ตะเคียนไม้ประดู่พวกเนี้ย มูลค่าของมันไม่ต่ำจากหมื่นบาทสิบห้าปีต้นมันใหญ่ขนาดนี้จริงๆเพราะมันอยู่ในป่ากินได้ เวลาเรารดน้ำมะเขือเขากินด้วย ใส่ปุ๋ยผักเขากินด้วยเพราะนั้นเขาจะโตเร็วกว่าปกติหลายเท่ากันแล้วกันเพราะนั้นป่าเศรษฐกิจที่ผูกปลูกในแปลงป่าสามอย่างนี่จะมีมูลค่ามหาศาลถึงขนาดไปปลดหนี้ปลดสินได้ กลุ่มงานอีกกลุ่มกลุ่มของพลังงานทดแทน ซึ่งวันนี้เฉพาะในแปลงในศูนย์ที่ทำเนี่ย โซลาร์เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์ก็นำมาใช้และใช้ให้ดูจริงๆสามารถใช้ได้จริงๆแล้วก็คุ้มค่าที่สุดเพราะเป็นพลังงานที่ได้มาฟรีจริงๆแล้วก็สามารถปรับใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าได้เกือบทุกชนิด สองไบโอดีเซล ซึ่งวันนี้พืชน้ำมันที่อยู่ในที่ของของพี่น้องของเราที่อยู่ในประเทศมากเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นปาล์มน้ำมันไม่ว่าจะเป็นสบู่สบู่ดำไม่ว่าจะเป็นไม้ยางนาไม่ว่าจะเป็นไม้ไผ่พวกนี้สามารถมาทำพลังงานได้ และพลังงานที่ว่าเนี่ยไม่มีวันหมดจากโลกนี้ไปเรื่องของไบโอดีเซลเพราะมันเป็นพลังงานที่ปลูกได้ ครับ นี่คือกลุ่มของพลังงานพลังงานทดแทน แก๊สชีวภาพ สามารถเอาเศษซากพืชซากสัตว์ใส่ไปในถัง ออกมามันก็เป็นแก๊สแก๊สมีเทนสามารถมาจุดไฟหุงต้มได้ พลังงานอีกพลังงานหนึ่งก็เรื่องของถ่าน ครับเตาถ่านอเนกประสงค์ใช้เตาสองร้อยลิตรเนี่ย เอาเศษ ไม้ใส่เข้าไปใบไม้ใส่เข้าไปเผาออกมาเป็นคาร์บอนด้วยซ้ำสามารถมาทำสบู่ได้สามารถมาทำยารักษาโรคได้สามารถมาทำสารป้องกันแมลงได้ได้ถึงเยอะแยะโดยเฉพาะเชื้อราในน้ำส้มฟันไม้ เก่งมากน้ำส้มฟันไม้ป้องกันเชื้อราได้คิดว่าอยู่อันดับต้นๆนั่นแหละ ซึ่งเราทดลองแล้วสามารถ มีผลได้จริง วันนี้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของเกษตรกรเป็นหนี้หมดแล้ว ก็เลยมาปรับว่าเอางี้แล้วกันความรู้ของพระเจ้าอยู่หัวที่พระองค์ท่านพระราชดำรัสพระราชดำริมาเป็นร้อยเป็นพันเรื่องเนี่ย ถ้าสมมุติเราสามารถมาปฏิบัติให้มันจริงมันจังมันสามารถไปปลดหนี้ได้นะผมก็มาทำให้ดูจริงๆว่าจริงๆนะแนวคิดของพระเจ้าอยู่หัวมันทำได้ทุกเรื่องนั่นแหละ แล้วท้ายสุดมันจะไม่มีหนี้มีสินด้วยในที่สุดวันนี้ ทั่วประเทศ ขอพูดได้เต็มคำว่าทั่วประเทศที่กระทรวงเกษตรให้ศูนย์ปราชญ์ต่างๆนะครับโดยเฉพาะศูนย์กสิกรรมธรรมชาติถ่ายทอดเรื่องของปุ๋ยเรื่องของศาสตร์ต่างๆที่พระเจ้าอยู่หัวพระราชดำรัสมาวันนี้ได้ผลจริงจัง และก็อยากให้ทำต่อเนื่องเพราะเกษตรกรที่เดินทางเข้ามาเรียนที่ศูนย์แห่งนี้ตอนนี้ถึงไม่มีโครงการแต่เข้ามานะครับ มาทุกวันด้วยซ้ำมาดูแล้วมาอยู่มากินอยู่ที่นี่เพราะผมเปิดอบรมให้ฟรีไง มีข้าวกินกับข้าวก็อยู่ในนี้เพราะเราไม่ต้องซื้อปลาก็เลี้ยงไว้ผักก็ปลูกไว้มีข้าวเต็มยุ่งสิบประเกียนเอาทุเรียนไปแลกเขามั่งเอาปุ๋ยไปแลกเขามั่งเกษตรกรกลุ่มนั้นก็ได้อานิสงส์จากตรงนี้เพราะนั้นก็ก็คงจะเป็นคำตอบได้ว่าวันนี้ศาสตร์ของพระเจ้าอยู่หัวที่ศูนย์เรียนรู้ที่ตั้งกันขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยครับวันนี้สามารถพึ่งพาได้จริงครับ
จากการดำเนินงานตลอดจนการพัฒนาองค์ความรู้ด้านการเกษตร โดยการสนับสนุนด้านวิชาการของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ด้วยการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงชุมชน และตั้งกลุ่มเครือข่ายเกษตรอินทรีย์ระดับจังหวัดขึ้น เพื่อฝึกอบรมและถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านเกษตรอินทรีย์ เป็นการสนับสนุนให้เกษตรกรมีทางเลือกในการประกอบอาชีพ โดยไม่พึ่งสารเคมี สามารถลดต้นทุน แก้ไขปัญหาหนี้สินได้ อันจะนำไปสู่ความผาสุกและชุมชนเข้มแข็งยิ่งขึ้น ทั้งนี้การสร้างศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงแห่งนี้ขึ้นมา เพื่อเป็นการปรับเปลี่ยนทัศนคติและแนวคิดเกษตรกร ให้ลดละเลิกใช้สารเคมี พาชุมชนให้ก้าวไปสู่สังคมอุดมคติ ด้วยการแลกเปลี่ยนแบ่งปัน มากกว่าการใช้เงินเป็นตัวตั้ง จนทำให้ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติแห่งนี้ เป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีประโยชน์ต่อการเกษตรเป็นอย่างมาก